ครูคะ Narcissist เนี่ยเขาไม่รู้สึกผิดเลยเหรอเขาไม่มีสมองเขามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าก็นั่นไงเขาผิดปกตินะคะผิดปกติชนิดที่หลงตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนผู้หญิงงงมากผู้ชายพูดแบบนี้ค่ะสามีพูดแบบนี้ว่า มันอะไรอ่ะคุณ คุณก็อยู่ของคุณเขาก็อยู่ของเขานะผมก็ดูแลคุณนี่ไม่ใช่มีอะไรคุณไม่ไประรานไม่ไปยุ่งกับเขาเขาก็เจียมเนื้อเจียมตัวอยู่ในที่อยู่ซ่อนอยู่ที่แอบของเขาก็ดีอยู่แล้วอ่ะเขาไม่มายุ่งกับคุณคุณก็อย่าไปยุ่งกับเขาสิผู้หญิงก็งงภรรยาก็งงว่าอ้าวแล้วเขาไม่รู้สึกผิดเหรอคะว่าเขาหักหลังหนูเขานอกใจหนูอ่ะ เขาแอบไปมีคนอื่นเขามีชู้อ่ะครูเขาไม่รู้สึกผิดเออค่ะเขาไม่รู้สึกผิดจริงๆเขารู้ว่าเขาผิดไม่ใช่ไม่รู้สึกแต่เขาไม่สนใจเพราะเขาเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเขาเอาความมั่นใจเขามั่นใจมั่นหน้าเขาอาจจะคิดว่าคุณใช้เงินเขาคุณพึ่งพาเขาเขาเอาความสุขของเขาเป็นที่ตั้งโดยไม่สนใจความเจ็บปวดของใครทั้งนั้นนี่คือ Narcissist เผลอๆเขาจะว่าคุณผิดเขาว่าคุณไม่ดีพอด้วยอะไรด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการอยู่กับเขาแล้วคุณมานั่งกลัวมานั่งเครียดโกรธนะคุณจะเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดที่คุณกลัวว่าโกรธว่าเมื่อไหร่เขาจะรู้สึกผิดเขาไม่รู้สึกผิดเราต่างหากที่จะต้องถอนใจออกถ้าเขารู้สึกผิดเขาเลิกกันไปแล้วเราต้องถอนใจออกจากคนคนนี้สะกดจิตให้เราเลิกรักคนคนนี้หรือว่าเป็นการหย่าทางใจอย่างที่ครูบอกไม่ต้องจดทะเบียนหย่าแต่ให้เราหย่าทางใจ ตรงนี้การสะกดจิตสามารถแอดไลน์มาจองเวลาครูได้ที่ 089 7 4 5 6 1 1 1 นะคะ